ເດ ເອີ ນີ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເບິ່ງ ສະບາຍສະໄໝນີ້ ບໍ່ມີກູກັບມື ກູກັບລົດ ໂອ້ຄັກ ປັ່ນກັບລົດປັ່ນ <laughs> ດຳກັບລົດດຳເອົາເລີຍ ນີ້ ຄັກເລີຍ ທັນສະໄໝນະພີ່ນ້ອງເນາະ ແດດແດດເວີຍ ເອົາລົງເອົາລົງເອົາລົງ ອືມ ອັນຕັກໃສ່ ค่อยละกินแล้วแหละ
อันนี้แน่เนาะรอรอเล็บ
เสาเลยดักให้เสาเลยหน่อยนึง เอาพี่น้องกำลังแต่งกันเนาะ เดี๋ยวจะหน่อยก็สตาร์ทมือแล้วโอ้โหว่าจาน ดึงเจบิงเฮจังอะ ยัง ก็บิงล้อยงโจจะได้ล้อเลย ฮะ เดบิงแกโอ้ย แต่ขับบิงยังได้คำต้นราชัยเฮ้ย อ๋อพี่น้องเริ่มเริ่มปั้นเริ่มปั้นแล้วอ๋อพี่น้องได้เริ่มเลยเนาะได้เริ่มได้เริ่มปั้นเขาแล้วแต่ว่าตอนนี้พักผ่อนพูนเนาะทีมงานพูน <laughs> เบิ่งเขาพี่น้อง มีตัวยังบ่ทันเกี่ยวเนาะอันนี้ผาเกี่ยวประมาณ สามสี่ มื้อเลยเกี่ยว เบิ่งพี่น้องจักนี่ต่อกับรถไถนี่อันนี้รุ่นจักหน่อยเนาะ <coughs> เอาสิสัมภาษณ์วันนี้เอากับทีมงานพวกปั้นข้าวเนาะอ่าผู้ที่หนึ่งแม่นฐานกะโนเนาะเป็นจังได
พวกนอนตื่นสวยพวกเล่นเกมเลย
ฮ้วยบ่แม่นโฆษกเด้อ
แม่นอ่าพวกบ่ได้เฮ็ดเวียกเนาะเบิ่งสัมภาษณ์เมื่อยบ่
บ่เมื่อยดอกบ่ได้เฮ็ดเวียก
<laughs> นั่งซื่อบ่เมื่อยติเนาะ
ว่าเย็นแขวนอน
ยังวะ
เย็นป่ะ
ก็เลยมานี่เป็น
ร้อนๆเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องแดดมา
แม่นเดียวเฮากินน้ำเย็น
โอ้ย
ว่าเย็นแขวมันบ่จักสิว่าเย็นแขวหนาวแขวอ่ะ
จะได้นอนทั้งยืนนี่แฮ่งยาก
โอ้ยห่านี่มันกินได้แล้วกินน้ำหนาวแขวเย็นแขวกว่านะ
อืมเฮ็ดเฮ็ดลูกเฮ็ดยกแต่โป้บ่ได้ใส่เขาโอ้ยเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นักอันงะปัดนักเบือรานกู
นี่
โทรศัพท์มันจะก็ติ
สภาพปัก
อ่ะถ่ายรูป
แมว
กูลาดักจักกูละ
แม่
ดักมันมาไหน
<laughs> คือแมวเลย สภาพตอนเช้ากับตอนนี้คือแมวเลยว่ะเฮ้ย
ลุดเนี่ยดักตะไม่กูบ่ตำเจอตะไม่
เย็ดเค
คนเฮ็ดเวียกที่นี่ได้ดูกว่า
นี่คนดุเบิ่งดิ
เอากันสิตา
อาชีพอาชีพ <laughs> อาชีพสาวครูได้นี่
ฉันได้สูบเลย กระโทรศัพท์เกะ
จบปริญญาตรีเลย
เรียนชั้นสูงปริญญาโทปริญญาตรีมาเกี่ยวเขาเสยนี่เบิ่งจะได้กลับมาเลี้ยงเลี้ยงควายคือเก่าโอ้เลยมาแต่ตับมันเบิ่งนะตกมาอ่ะอดหน้าแอร์ได้อดอันนี้อดเถอะเอาพี่น้อง อันนี้ก็คือตอนสำเร็จเสร็จสิ้นในการปั้นข้าวเนาะครั้งที่หนึ่งแต่ว่าเบื้องนี้ยังบ่ทันแล้วเนาะเพราะว่ายังบ่ทันเกี่ยว อันนี้ก็ตอนสำเร็จเนาะสำเร็จในในมื้อมื้อมื้อวันที่ยังว่ามื้อนี้บ่เนาะ
มีเงาแบบมีคำคมแน่หน่อยนึง
Na kolam trek sop nga bing bing nga tai bing nga me suar pe tepak
อยู่ แถวบ้านนอก เนาะอยู่ แถวภูดอย
ba mpe
เมือง
เออ
la nang
ดักจึงบ้าเออบ้านดักจากเมืองดักจึง
ba sop sop
เออ
sop.
แขวงสุกอง
เออ เอาว้าวว้าว
แฮเบิดแล้ว
<laughs> เฮ้
เบิดแล้ว
พัง
Nakay mo ak eh
มื้ออื่นมา เกี่ยวข้าวอีกเด้อเอาผู้สาวมานำเด้อ
sa asan tawa
เอาผู้สาวใช่เอาอีทิศบ่
เอาคำต้นเอาสาวบ้านดักลานมาได้เด้อ
<laughs> กะโนได้เอามาผู้สาวจะใช่สอกุลาได้สิเอามาแต่ใช้กุลานี่แต่รักจึงบ่เคยยินคือว่าเขาถามมาพ่อแม่แล้วได้กุลาเออดุมันได้กุลาหั่นเด้อเว้ยที่เฮ็ดเวียกก็เฮ็ดดุบัดที่บ่เฮ็ดก็คือว่าแหล้วเนาะ
Ngane tuna temak undang apa mudang ak ba ani.
วัยรุ่น
Nai mơ ngà cho thực hiện anh
นี่เขตทุ่งนาเนาะวิว
Trek kalak mai trek
ได้แต่ส่ง
วิวงามเนาะ
trek.
รูปเนี่ยอันตรงมันได้
พี่น้องเนาะโอ้ย
ขนมอยู่วงแก้วหาเก้า